สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกันด้วยฮะ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ BA นักวิเคราะห์ตัวเลขวันนี้มาทำอะไรท่านผู้ชมคงอยากรู้ว่าผมจะทำอะไรจงรอผมคอมเมนต์บอกผมกดไลค์บอกผมกดแชร์บอกผมกันด้วยนะครับ พรุ่งนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2564 สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกนะครับ พี่ๆทุกท่านอย่าลืมไปอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกันด้วยฮะ นะครับก่อนเริ่มรับชมเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ นะฮะอ่ะ หลังจากที่พูดคุยกันแล้วก็อย่าลืมไปรับชมกันเลยจ้ะ เรามาดูผลกันก่อนเลยฮะ ผลงวดประจำเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาฮะ272ครับ501 272ล้างออก18ครับ ของผมเนี่ยหลุดเลยนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ ใครยังติดตามใครยังรับชมคอมเมนต์บอกกันด้วย <laughs> เลขมีเขามีหลุดครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางให้ท่านผู้ชมสนับสนุน สลากกินแบ่งเวียดนามเท่านั้นเอ้ยใช่เปล่า <laughs> หมาผิดคิวแล้วสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะ <laughs> ก็เล่นมุกกันไปครับแต่จริงๆไม่ใช่หรอกครับแป๊กเอง <laughs> อ่ะเรามาดูกันเลยวันนี้ สวัสดีกันด้วยครับกับวันเสาร์กันนะฮะรัฐบาลออกวันอาทิตย์ลงให้ดูก่อนเลยวันเสาร์นะจ๊ะ นะจ๊ะ <laughs> 16 แล้วนะฮะพรุ่งนี้กันแล้ว 16 พฤษภาคม 2564 ครับ รัฐบาลนะฮะ โค้งสุดท้ายฮะครับผม เขาครึ่งเดือนกันมาแล้วนะครับนะ อ่ะเรามาดูกันวันนี้ครับ ผมคิดว่าอะไรเอ่ย3ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหม ถ้าคิดเหมือนเรามาดูกันต่อเลยฮะ36ครับผม นะ36แล้วแล้วก็37ครับปิดท้ายด้วยอะไรเอ่ยฮะ38ครับ46ครับ45ปิดท้ายด้วย43นะจ๊ะ 2ตัวเนี่ยจะเป็น39ถ้าเป็น FC ใหม่นะฮะผมจะวิเคราะห์แค่8ตัวเท่านั้นครับ35ครับผม เรามาดู3ตัวกันเลยจ้ะ236ครับ237ฮะ238ครับ หลักร้อยให้2ตัวเด่นให้3ครับ การวิเคราะห์นะรัฐบาลจบลงไปแล้ว ก็
ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย
นะครับไว้เจอกันใหม่
เป็นยังไงกันบ้างครับเสียงสองครับผม บ๊ายบายครับขอให้โชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองนะฮะ จงรวยขึ้นรวยขึ้นทุกวันนะครับท่านผู้ชม